อันนี้ผมอยากให้แฟนผมนะครับ ที่สองผม น้องลำดวน มันเธอเลย เธอเลยครับ เธอไม่ได้เลย เธอจะยิ้มไม่ได้ นี่น้องลำดวน เดินไป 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 นางงามไปปัตตานีไง นางงามชัยนาท โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวมีเรื่องนะ เดินไปนางงามชัยนาทเลย เอาไปนี่ไงวะ เอา ไปดูตัวเองก่อนเนาะ
มิสแกรนด์ยะลา
เด็กได้ของดำแต่ว่านี่ ถ้าว่าไม่ทำแต่ก็ต่างที่จะรบกวน เพื่อไปว่าไปทำรุ่งไปทำที่นครไม่ได้ นครโลกที่นครโลก แต่ว่าได้ทำนี้ น้อง ถ้าว่าน้องมีทำไอเดียนะ น้องป้าเร็วแต่ยังไม่ได้ตัด ถ้าว่าน้องมียาโกน โอ้ ยาโกน ยาโกน รักกันนะ ไม่เป็นไรว่าจะลุก มันจะลุกอีก ถึงผมลุกปั๊บ ไปห้องหากี่ลูกนะ ชอบนะครับ พี่คุณต้องเป็นประเภทนี้ พวกผมก็เติมพี่ แต่พออยู่แต่ก็เราเอียด แต่บอกว่าอยู่แต่พวกนี้สัตว์ เฮ้ย ลำเลย ว้าย เฮ้ย นี่เนี่ยคนเรามันเลือกกันไม่ได้นะครับนะ ชื่ออะไร
ชื่อขวัญลดาค่ะ
อะไรนะ
ขวัญลดา
ขวาลดา คือมันคนละขวากัน ไม่ใช่ขวาเดียว ขวาลดา ไอ้ขวัญลดา
ขวัญลดา
ขวัญลดา อันนี้แม่ตั้งให้หรือว่าพ่อตั้งให้ ไม่ แล้วถ้าชื่อในบัตรประชาชนชื่ออะไร ชื่อบัตรประชาชนชื่ออะไร
นายอิบราฮิม อับดุล
<laughs> ฮะ พูดเร่งๆ นี่นะ แล้วชื่อในวงการชื่ออะไรนะ ขวัญลดา ขวัญลดา ถ้าไปกรุงเทพก็คือมิสลดา คือเขาจะเป็นแบบนั้นนะ มิสลดา ซึ่งชื่อจริงในบัตรประชาชนของอีเถียว นายอะไร
นายอิบราฮิม อาซัน
ชื่อในวงการ เอาใหม่
ขวัญลดา รัตนโสภา พิบูลเชียร ศิริรัตน์ ศิริกุล สลากากร สุริยา การอัญมณีแห่งจตุภาคไพศาล
เอาอีกทีว่า เอาอีกทีว่า ไม่เหมือนเดิม อีกที อีกที ชื่อในวงการ เอาอีกที
ขวัญลดา รัตนโสภา พิบูลเชียร ศิริรัตน์ ศิริกุล สลากากร สุริยาการอัญมณีแห่งจตุภาคไพศาล
แล้วมันเหมือนเดิมเลย เฮ้ย เคยตั้งง่ายชื่อยาวจะไป เต้นกันเป็นตัว โอเค เอา เอา ถูกต้อง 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 นี่ก็เป็นตัว น้องขวัญลดา รัตนโสภา คนนี้โตจริง อ๋อ อันนี้แก้วนะ ครับ แก้ว ครับ พี่น้องครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ที่มาร่วมคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้นะครับ ผมขอขอบคุณแทนพี่ๆ นะครับ ทีมงานจะบวชหน้าบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ขอบคุณท่านรองผู้ว่านะครับ รองอู๊ดนะครับ แล้วก็พี่ต้นนะครับ พี่ต้น ก็ท่านแม่ทัพภาค 4 นะครับ ก็มาแป๊บเดียว แล้วก็เจอผม ก็บอกว่าแกมีงานที่นราธิวาส ต้องรีบไปเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยว 1 ทุ่ม แกบอกว่าผมอย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวแกกลับมา แต่ว่าค่อยไปยอมรับ ค่อยไปยอมรับครับ วันนี้นะครับ จากใจคณะกรรมการที่จัดงานนะครับ อยากขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่มาร่วมคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ จากใจท่านแม่ทัพภาค 4 นะครับ พี่ต้น แล้วก็ท่านรองผู้ว่า พี่อุ๊ดนะครับ อยากบอกพี่น้องทุกๆ คนหกคำสั้นๆ นะครับ แต่ความหมายมันอยู่ในบทเพลงนี้ครับ อยากขอบคุณอีกสักครั้งที่เธอยังทอดทิ้งกัน ที่เธอนั้นยืนข้างฉันในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่ฉันล้มลง ในวันที่ฉันร้องไห้ วันที่ต้องเหงาเดียวดาย เธออยู่ข้างกายเสมอ ขอบคุณฟ้าและสวรรค์ที่ให้เราได้มารักกัน แต่งเติมชีวิตของฉันเติมมันให้เต็มหัวใจ ขอบคุณที่เธอรักกัน ขอบคุณที่เธอมั่นใจ ในศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ให้เธอมั่นใจได้เลย ผู้ชายคนนี้ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอ จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกัน ความมันคือฉันรักเธอ อยากขอบคุณกี่พันครั้ง ฉันว่ามันคงยังน้อยไป ในตอนนี้ไม่มีคำใดจะอธิบายให้ฉัน ตอนนี้พูดได้คำเดียว ขอบคุณที่เธอรักกัน ตายนี้และทุกๆวัน ฉันจะรักเธอคนเดียว ผู้ชายคน ที่รักสมที่เธอมอบใจของเธอ จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกัน ความมันคือฉันรักเธอ ไหนขอเสียงกรี๊ดให้กับตัวเองดังๆหน่อยครับ ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงครับ ไหนขอเสียงกรี๊ดให้กับท่านรองผู้ว่าหน่อยครับ รองผู้ว่าครับ ขอเสียงกรี๊ดให้กับคณะกรรมการที่จัดงานครั้งนี้ดังๆหน่อยครับ ขอเสียงกรี๊ดให้กับเจ้าของสถานที่ครับ ราชภัฏยะลาครับ ขอบคุณครับ เที่ยวครับ ที่รักสมที่เธอมอบใจเพราะเธอที่ฉัน จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันทำมันคือฉันรักเธอ จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันทำมันคือฉันรักเธอ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่รักกันครับกับคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ขอบคุณครับ ขอเสียงกรี๊ดกับน้องหน่อยครับน้อง เพราะว่าถ่ายรูปสวยๆทุกทีแต่อยู่ที่เขาเลยครับขอบคุณมากครับ